Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เขากลับอันตรายยิ่งกว่าสิบวันก่อน มานี่สิซวนน้อย หลินฮวงตะโกนโบกมือให้หลินซวนที่เดินมาหาเขาอย่างเงียบๆ ส่งมือมานี่ หลินฮวงกล่าวขณะที่ยื่นมือออกไป บอกให้ฉันรู้ทุกครั้งที่นายรู้สึกไม่สบายใจ และฉันจะหยุด หลินซวนพยักหน้าและวางมือเล็กๆของเขาบนฝ่ามือของหลินฮวง เมื่อมือของพวกเขาสัมผัสกัน แสงสีเงินก็ไหลออกจากฝ่ามือของหลินฮวง มันเข้าไปในร่างของหลินซวน ผ่านฝ่ามือของเขา พลังชีวิตของหลินฮวงวิ่งแล่นไปในร่างกายหลินซวน ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ และหลินซวนไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายตัว ไม่มีปฏิกิริยาใดจากพลังชีวิตในร่างเขา นั่นหมายความว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดา หลินฮวงไม่อาจรู้ได้ว่าความสามารถของหลินซวนมาจากไหน เขาสังเกตเห็นพลังชีวิตที่บางเบาในตอนท้าย แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้สนใจมาก เพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ นายรู้สึกไม่สบายตัวไหม หลินฮวงถามหลังจากที่ตรวจร่างกายเขา หลินซวนส่ายหัว เยี่ยมมาก ฉันจะซื้อแหวนเจ้าแห่งปืนมาเพิ่มอีกสองวง นายจะได้ไม่ต้องผัดกันเล่นกับพี่สาวนาย หลินฮวงลูบหัวหลินซวนและบอกเขา หลินซินถามอย่างอยากรู้ พี่ซวนน้อยไม่มีแหวนหัวใจจักรพรรดิ เขาไม่สามารถลงทะเบียนกับเกมเจ้าแห่งปืนได้ พี่จะทำยังไง ไม่เป็นไร พี่มีวิธี หลินฮวงพยักหน้า เขากำลังคิดที่จะนำหลินซวนไปรัฐบาลกลาง เพื่อพาเขาไประบุตัวตน อย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ค่อนข้างลำบาก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่สามารถได้รับแหวนหัวใจจักรพรรดิในเวลาอันสั้น หลังจากที่สั่งซื้อเกมเจ้าแห่งปืน หลินฮวงก็โทรหาหยางหลิง หยางหลิงรับสายวิดีโอคอลทันที เขายังคงดูผ่อนคลายเหมือนเคย นายต้องการบัตรประจำตัวใบที่สอง ครั้งนี้ไม่ใช่สำหรับฉัน มันสำหรับคนอื่น ฉันต้องการมันเพื่อให้สามารถลงทะเบียนกับสมาคมนักล่าได้ มันเป็นไปได้ไหม หลินฮวงไม่กังวลเกี่ยวกับเขา ดังนั้นเขาจึงถามตรงๆ แน่นอน นั่นเป็นไปได้ นายต้องการจะสมัครนักล่าสำรอง หรือนักล่าปกติ หยางหลิงถาม แม้กระทั่งนักล่าปกติก็ยังได้ หลินฮวงประหลาดใจ แน่นอน คิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะ หยางหลิงกล่าวอย่างภูมิใจ ไม่สำคัญว่าจะเป็นระดับทองแดงเงินหรือทอง ฉันสามารถทำมันได้ทั้งหมด แม้กระทั่งการฝึกพิเศษ หลินฮวงถาม นั่นเป็นไปได้ แต่ฉันไม่ทำ หยางหลิงเลิกคิ้ว ทำไมล่ะ มันเป็นเงินนะ หลินฮวงตอบกลับ ในแต่ละเขตมีเพียงไม่กี่คนที่ได้รับเลือกให้อยู่ในรายชื่อการฝึกพิเศษ มันจะเป็นการโจ่งแจ้งเกินไป โอกาสที่จะถูกเปิดโปงสูงมาก ฉันไม่ต้องการให้เกิดปัญหา หยางหลิงกล่าว หากนายต้องการสิทธิ์เข้าไปในสมาคมนักล่า ฉันสามารถทำให้นายมีบัตรของผู้บริหารได้ แต่ทว่าราคามันย่อมสูง ฉันเข้าใจ ราคาสำหรับนักล่าระดับทองแดงเงินและทองเป็นยังไง ในฐานะนักเดินทาง หลินฮวงสงสัยว่านิ้วทองคำของหยางหลิงเป็นแบบดั้งเดิมหรือไม่ ห้าร้อยสำหรับทองแดง หนึ่งพันสำหรับเงิน และ หนึ่งพันห้าร้อยสำหรับทอง นายรู้ดีว่าฉันกำลังพูดถึงสกุลเงินอะไร หยางหลิงตอบขณะที่เขย่าขา หลินฮวงคิดเกี่ยวกับมัน เอาระดับทองมาให้ฉันหนึ่งอัน สถานการณ์ของหลินซวนไม่เหมือนใคร หลินฮวงวางแผนที่จะพาเขาไปยังลานประลองนักล่าเพื่อดูว่าเขาจะสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากที่นั่น ส่งชื่อ อายุ และรูปมาให้ฉัน นายสามารถส่งประวัติย้อนหลังที่นายคิดเองได้ตราบเท่าที่มันไม่น่าหัวเราะเกินไป หากนายไม่ส่งประวัติย้อนหลังใดๆมา ฉันจะสร้างมันขึ้นเอง หยางหลิงเตือน และโปรดใช้สกุลเงินตามปกติในการทำธุรกรรมของเราด้วย เข้าใจแล้ว ฉันจะส่งมันไปในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้สำนักเครดิตมันปิดแล้ว หลินฮวงพยักหน้า ฉันสามารถรับมันได้ที่หลัง ที่อยู่นายล่ะ หยางหลิงถาม ที่อยู่เดียวกับก่อนหน้า เพียงแค่ส่งมันมาให้ฉัน หลินฮวงรู้ว่าหยางหลิงมีที่อยู่เขา โอ้ หยางหลิงพยักหน้า เขาลังเลแต่ก็ถาม ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่นายได้ทำลายแหวนหัวใจจักรพรรดิเดิมหรือยัง เรียบร้อยแล้ว หลินฮวงพยักหน้า เยี่ยมมาก แต่ทว่าฉันก็ยังคงขอแนะนำให้นายไปจากที่ที่นายอยู่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หยางหลิงเตือน ฉันก็อยากไป แต่ฉันไม่อาจได้รับใบอนุญาตเข้าพักในเมืองเกรด บี และเกรด เอ ได้ หลินฮวงกล่าวอย่างจนใจ ฉันสามารถช่วยนายได้ แต่มันไม่ใช่ถูกๆ หยางหลิงมองอย่างอวดเก่งอีกครั้ง อย่ามาหลอกกันน่า นายพูดจริงๆงั้นหรอ พวกเขาจะต้องการบัตรประจำตัวฉันเมื่อฉันซื้อบ้าน หลินฮวงไม่คิดว่าหยางหลิงจะสามารถทำได้ ให้ฉันถามนาย แหวนหัวใจจักรพรรดิที่นายได้ไปจากฉันเคยมีข้อผิดพลาดอะไรไหม หยางหลิงถามเขากลับ ไม่ต้องกังวล ฉันรับประกันว่ามันจะได้ผล ฉันเคยทำมันมาไม่ต่ำกว่าแปดร้อยครั้ง ไม่มีครั้งไหนที่ล้มเหลว ราคาล่ะ หลินฮวงถามทันที เมืองเกรด เอ จะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งแสน ไปจนถึง หนึ่งล้าน ขณะที่เมืองเกรด บี จะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง สามแสน ขอบเขตของราคาจะขึ้นอยู่กับเมืองที่นายต้องการ นี่ไม่จำเป็นต้องมีการจัดส่ง ฉันสามารถทำมันได้เดี๋ยวนี้ ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือ สาม นาที หยางหลิงมั่นใจในธุรกิจนี้ เมืองเกรด เอ แพงเกินไป หลินฮวงประหลาดใจกับราคาเพราะสกุลที่หยางหลิงกำลังพูดถึงคือคริสตัลชีวิต เมืองเกรด บี เองก็ไม่ใช่ถูกๆเลย ในตอนนี้หลินฮวงมีเพียง แปดพัน คริสตัลชีวิต หาก หนึ่งพันห้าร้อย ไปสำหรับแหวนหัวใจจักรพรรดิใหม่ของหลินซวน เขาจะไม่สามารถหาที่พักในเมืองเกรด บี ได้ หยางหลิงดูเหมือนจะสังเกตเห็นถึงความลังเลของหลินฮวง เนื่องจากนายเป็น เนื่องจากนายเป็นลูกค้าประจำ หากนายมีคริสตัลชีวิตไม่พอ นายสามารถผ่อนจ่ายได้โดยไม่มีดอกเบี้ย หลินฮวงยิ้มอย่างเขินอาย ขอบคุณมาก เมืองไหนที่นายกำลังมองหา ฉันสามารถทำมันได้เดี๋ยวนี้ หยางหลิงไม่กังวลว่าหลินฮวงจะไม่สามารถจ่ายเงินได้ทันที ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจ เมืองที่ฉันคิดไว้คือเมืองเฉียนถังในเมืองเกรด เอ แต่เมื่อดูราคา ฉันก็ต้องพับมันลงไปก่อน หลินฮวงยิ้มอย่างงุ่มง่าม ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเมืองเกรด บี ฉันจะติดต่อไปเมื่อฉันตัดสินใจได้แล้ว นายมีมาตรฐานที่สูงมาก นายรู้ไหมว่าใบอนุญาตสำหรับเมืองเฉียนถังเท่าไหร่ หยางหลิงยิ้มกว้าง แปดแสน หลินฮวงตกใจเมื่อได้ยินราคา เขาสามารถบอกได้ว่า เขาสามารถได้รับคริสตัลชีวิตเพียงสองก้อนสำหรับมอนสเตอร์ระดับทองจากสมาคมนักล่า เพื่อจะทำให้ได้รับแปดแสน เขาต้องฆ่ามอนสเตอร์ระดับทองหลายแสนตัว เอาละ งั้นบอกให้ฉันรู้เมื่อนายตัดสินใจแล้ว ฉันจะส่งแหวนหัวใจจักรพรรดิไปให้ก่อน รีบส่งรายละเอียดมาให้ฉันล่ะ หยางหลิงวางสายทันทีที่เขาพูดจบ หลินฮวงส่งรายละเอียดพื้นฐานและรูปของหลินซวนไปให้ทันที มันเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วเมื่อหลินฮวงคุยโทรศัพท์เสร็จ หลินซินได้ทำเนื้อ หลินซินได้ทำเนื้อย่างให้หลินซวน และอาหารที่สั่งก็มาถึง เนื้อย่างถูกปรุงสุกโดยเครื่องบาร์บีคิวที่หลินฮวงได้ซื้อมาก่อนหน้า เครื่องนี้ราวกับถูกซื้อมาให้หลินซวน เพราะเขากินแต่เนื้อ ไม่มีอะไรที่หลินฮวงสามารถทำได้ ในขณะเดียวกันอาหารที่สั่งมาก็เป็นหลินฮวงและหลินซิน เพราะพวกเขาไม่อาจกินเนื้อย่างได้ทุกวัน แม้ว่าจะอร่อย มันก็รู้สึกเอียนหากพวกเขาต้องกินมันทุกวัน หลังจากมื้อเย็น หลินฮวงก็กลับไปที่ห้องเขา และเข้าสู่ลานประลองนักล่า หลังจากสิบวันของการวิเคราะห์ และเรียนรู้จากการเฝ้าดูวิดีโอการต่อสู้ซ้ำๆ เขาไม่อาจรอที่จะแสดงในสิ่งที่เขารู้ เขากดปุ่มท้าทายหลังจากที่เขามายังชั้นหกของลานประลอง ในไม่ช้าหลินฮวงก็ถูกส่งไปในลานประลองที่ว่างเปล่า ขณะที่เขากำลังปรับตัวกับสภาพแวดล้อม มีผู้ที่นั่งชมอยู่โดยรอบไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มีมากกว่าหนึ่งร้อยคน หลินฮวงคุ้นเคยกับพวกเขาบางคน พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่เฝ้าดูเขาเมื่อสิบวันก่อน อย่างไรก็ตาม เสียงจากผู้ชมถูกแยกออกจากตัวลานประลอง เพื่อไม่ให้นักสู้บนลานประลองถูกรบกวน หลินฮวงเห็นคนสองคนกำลังตะโกนใส่เขา ก่อนที่เขาจะรู้ได้ว่าพวกเขาตะโกนอะไร คู่ต่อสู้ของเขาก็ถูกส่งมาในลานประลอง จากขนาดของคน เขาเองก็สวมหน้ากากสีเงิน และมีปืนสีเงินบนมือ เขาสวมชุดสีขาวทั้งตัว ดูไม่ต่างอะไรกับมืออาชีพ หลินฮวงเลิกคิ้วขึ้น และตรวจสอบคะแนนของฝ่ายตรงข้าม ฉายา ปืนขาว ระดับพลัง เงินขั้นสาม จำนวนต่อสู้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต้มสะสม สองร้อยเก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์การชนะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจำนวนของการต่อสู้จะไม่สูง เปอร์เซ็นต์การชนะเขาก็ยังสูง เขาควรจะมีความสามารถที่โดดเด่น เมื่อหลินฮวงกำลังตรวจสอบคะแนนเขา มันก็เห็นได้ชัดว่าเขากำลังตรวจสอบหลินฮวงเช่นกัน เขายิ้มกว้างและพูดกับหลินฮวง การชนะติดต่อกัน สามสิบ ครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างไรก็ตาม มันเป็นโชคร้ายที่นายต้องมาเจอกับฉัน การชนะต่อเนื่องของนายจะจบลงแค่นี้ ฉันเกรงว่านายจะผิดหวัง ฉันไม่มีความคิดที่จะหยุดก่อนจะชนะต่อเนื่องครบ เก้าสิบ ครั้ง หลินฮวงบอกเป้าหมายเขา ว้าว อวดดีเหลือเกิน ปืนขาวเยาะเย้ย เมื่อเขาได้ยินถึงเป้าหมายอันไร้สาระของหลินฮวง การนับถอยหลังได้จบลงพร้อมกับการพูดคุย ปืนขาวได้เขย่าตัวเป็นคนแรก แทนที่จะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนที่เขาเคยทำ หลินฮวงยังคงยืนอยู่ที่เดิมราวกับเขากำลังรอให้ปืนขาวเข้ามาหาเขา เมื่อเห็นเขามีข้อได้เปรียบ ปืนขาวก็แสยะยิ้มขณะที่เล็งปืนมาทางหลินฮวง มันเป็นปืนที่โดดเด่น มันเร็วและเสถียร มันเล็งมาที่หัวใจของหลินฮวง พลังชีวิตสีเงินของเขาถูกปกคลุมทั่วทั้งปืน โดยเฉพาะที่ปากกระบอกปืน จุดที่เสียดสีกับอากาศที่มากที่สุดขณะเคลื่อนไหว หลินฮวงรู้สึกประทับใจมาก ปืนอยู่เหนือกว่ามาตรฐาน คู่ต่อสู้คนนี้แสดงให้เขาเห็นว่าเขาเหนือกว่าคนอื่นๆที่เขาพบมาทั้ง สามสิบ คนก่อนหน้า หากนี่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ วันก่อน หลินฮวงคงเลือกที่จะหลบขณะที่เคลื่อนไหวก่อนเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่ทว่าเขาแตกต่างไปจาก สิบ วันก่อน เขากระโดดด้วยปลายนิ้วเท้าและหลบการโจมตีสะบัดหลังมือซ้ายปะทะกับปืน ปืนขาวรู้สึกได้ถึงพลังที่พุ่งมาทางเขา ปืนในมือเขาแทบจะหลุด เขากุมปืนในมือแน่นทันที อย่างไรก็ตามเมื่อหลินฮวงเข้าใกล้เขา เขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากที่หน้าอก เขาก้มมอง หลินฮวงกำลังกดนิ้วสองนิ้วไปที่หัวใจเขา จากนั้นปืนขาวก็ล้มลงไปบนพื้น และร่างของเขาก็จางหายไป ผู้ชมสังเกตเห็นวิธีต่อสู้ที่เปลี่ยนไปของหลินฮวง ความรู้สึกมันต่างจากสิบวันก่อนโดยสิ้นเชิง เขาแม้กระทั่งอันตรายกว่าก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีทองแสดงความคิดเห็น Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นายทวาร หลังจากที่บีบคอฝ่ายตรงข้ามด้วยสามนิ้ว ร่างใหญ่โตก็ล้มไปบนพื้น ขอแสดงความยินดีด้วย คุณชนะการต่อสู้ คุณสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเดียว คุณได้รับสองคะแนน ขอแสดงความยินดีด้วย คุณชนะติดต่อกัน สี่สิบ ครั้ง เมื่อเขาชนะเป็นครั้งที่ สี่สิบ หลายคนก็มายังห้องของเขา เพื่อจับตามองหลังหลังจากได้ยินการแจ้งเตือนจากประกาศบนชั้นหก อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่พวกเขาสามารถเห็นคือหลินฮวงกำลังหายไปจากลานประลอง มีคนไม่มากที่สามารถชนะ สามสิบ ครั้งติดได้ คนที่ชนะ สี่สิบ ครั้งติดล้วนเป็นมืออาชีพทั้งสิ้น หากบางคนที่สามารถชนะ ห้าสิบ ครั้งต่อเนื่องได้ มันจะไม่ประกาศเพียงแค่ทั่วชั้นหก แต่จะรวมถึงผู้เล่นทั่วทั้งลานประลองตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงเก้า ในทั่วทั้งเขตเจ็ด จากชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้า จำนวนของผู้คนที่สามารถชนะติดต่อกันได้ ห้าสิบ ครั้งมีเพียงตัวเลขเดียวเท่านั้น ด้วยหน้ากากเขา หลินฮวงยืนอยู่ในห้องโถงลานประลองบนชั้นหก เพื่อตรวจสอบคะแนนเขา ฉายา นักดาบอัจฉริยะ ระดับพลัง เงินขั้นสาม จำนวนต่อสู้ สี่สิบ คะแนนสะสม หกร้อย เปอร์เซ็นต์การชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกร้อย คะแนน หนทางยังอีกยาวไกล หลินฮวงขมวดคิ้ว เขาตัดสินใจที่จะออกจากเกม แต่ที่เขาไม่รู้คือมีหลายคนในกลุ่มของผู้ชมที่ยังคงพูดถึงเขา นักดาบอัจฉริยะผู้นี้เคยต่อสู้อย่างโหดเหี้ยม แต่ตอนนี้เขากลับเปลี่ยนไป ไม่เพียงแต่เขาจะมั่นคงกว่าเดิม แต่กลยุทธ์ของเขายังไร้ที่ติ แม้กระทั่งจิตวิญญาณของเขาก็ยังแตกต่างไปจากเดิม นั่นคือความจริง ก่อนหน้านี้เขามีข้อบกพร่องในกลยุทธ์เขา รวมถึงจังหวะการต่อสู้ แต่ตอนนี้เขาไม่เปิดโอกาสใดให้คู่ต่อสู้เลย เขาราวกับจักรกลสังหารที่ไร้ซึ่งชีวิต ชายหนุ่มในชุดคลุมสีทองแสดงความคิดเห็นสั้นๆ ยิ่งเขาได้ต่อสู้มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้น หากบัญชีผู้เล่นสามารถถูกล็อกอินได้โดยคนอื่น หลายคนคงจะคิดว่าบัญชีนักดาบอัจฉริยะของหลินฮวงถูกเล่นโดยคนอื่นแทน โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นประเด็นในลานประลอง หลินฮวงนั่งและเฝ้าดูการต่อสู้ทั้งสิบครั้งของวันนี้ แม้ว่าเขาจะดีกว่าเดิม สองสาม เท่า เขาก็ยังคงสามารถหาจุดบกพร่องเพื่อพัฒนาได้ จุดป้องกันไม่ใช่มุมที่ดีในการใช้พลัง ผลลัพธ์จะดีกว่าหากฉันก้าวถอยหลังไปอีกสองเซนติเมตร จุดถอยจากการหลบการโจมตีนั้นไกลไปเล็กน้อย หากฉันสามารถย่นได้อีกสิบเซนติเมตร มันจะช่วยเพิ่มให้ขอบเขตการโต้ตอบ มีปัญหาเกี่ยวกับมุมของหมัดนี้อยู่ หลินฮวงก้าวร้าวกับการวิเคราะห์การต่อสู้ของเขา เขาต้องการจะทำให้ตัวเองดุดันขึ้น แม่นยำขึ้น และเร็วขึ้น เพื่อให้การโจมตีแต่ละครั้งมีผลกระทบสูงสุด หลังจากที่เขาเสร็จสิ้นการวิเคราะห์ หลินฮวงก็ได้ดูวิดีโอการต่อสู้ของอันดับหนึ่งตำหนักซวนใต้ เขาเดินตรงไปที่เตียงหลังเที่ยงคืนอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนเช้า แหวนเจ้าแห่งปืนมาถึงในบ่ายวันต่อมา หลินฮวงให้หลินซวนอันหนึ่ง และเก็บไว้กับตัวเขาอีกอันหนึ่ง แต่ทว่าหลินซวนก็ยังคงใช้แหวนของหลินซิน เพราะเขาไม่อาจสร้างบัญชีได้ แหวนหัวใจจักรพรรดิที่หลินซวนซื้อมาสำหรับเขาจะมาถึงในอีกสัปดาห์ สำหรับวันต่อมา หลินฮวงก็เอาแต่ขลุกตัวอยู่กับวิดีโอของตำหนักซวนใต้ ก่อนที่จะเข้าเกมอีกครั้ง ขณะที่เขากดปุ่มท้าทาย เขาก็ถูกส่งไปยังลานประลองที่ล้อมรอบไปโดยผู้คน แม้ว่าหลินฮวงจะไม่ได้ยินเสียง เขาก็สามารถเห็นได้ว่ามีผู้คนมากกว่ารอบก่อน มีอย่างน้อย สองพัน คน และจำนวนคนก็เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม เขาไม่คิดว่าผู้คนจะมาที่นี่เพราะเขา มันเหมือนกับพวกเขามารอคู่ต่อสู้เขามากกว่า จากนั้นเขาก็เริ่มตรวจสอบคู่ต่อสู้ เขาเป็นชายผิวแทนสูง สองจุดห้า เมตร เขาเปลือยร่างกายส่วนบนด้วยมัดกล้ามที่น่ากลัว เขาไม่ได้ดูหล่อ แต่เขาก็ให้ความรู้สึกที่ป่าเถื่อน โดยเฉพาะดวงตาเขา พวกมันดูบ้าคลั่งและอันตราย ชายคนนี้อันตราย นั่นเป็นความประทับใจแรกของหลินฮวงเมื่อเขาเห็นคู่ต่อสู้ จากนั้นเขาก็มองไปที่คะแนน ฉายา พยัคฆ์คลั่ง ระดับพลัง เงินขั้นสาม จำนวนต่อสู้ เก้าแปดเก้า คะแนนสะสม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เปอร์เซ็นต์การชนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเขาได้ต่อสู้มาเกือบพันครั้ง เขาก็ควรจะเป็นผู้เล่นเก่า ยิ่งไปกว่านั้น เขายังคงรักษาเปอร์เซ็นต์ชนะไว้ได้ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันแสดงให้เห็นว่าคนคนนี้คือมืออาชีพ ชนะต่อเนื่อง สี่สิบ ครั้ง ทั้งหมดล้วนฆ่าด้วยการโจมตีเดียว พยัคฆ์ข้างเลียริมฝีปากเขาหลังจากที่ตรวจสอบคะแนนหลินฮวง แม้ว่าหลินฮวงจะผ่านการต่อสู้มาไม่มาก แต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายที่เขาจะสามารถเอาชนะได้ สี่สิบ ครั้งติด นอกจากนี้จากคะแนนเขา มันไม่ยากที่จะบอกว่าเขาสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ทั้งหมดได้ในการโจมตีเดียว มันได้กระตุ้นความสนใจของพยัคฆ์ข้างขึ้น มีผู้คนมากและมากยิ่งขึ้นในที่นั่ง พวกเขาล้วนตื่นเต้นกับการต่อสู้นี้ หนึ่งคือมือเก๋าที่ทรงพลัง ขณะที่อีกหนึ่งคือม้ามืดที่ไม่เคยแพ้มาก่อน ใครจะชนะ เมื่อการนับถอยหลังเริ่มขึ้น เขาก็ไม่เห็นหลินฮวงใช้ดาบ พยัคฆ์ข้างจึงตะโกนใส่หลินฮวง หากนายเรียกตัวเองว่านักดาบอัจฉริยะ งั้นนายก็ต้องเชี่ยวชาญในทักษะดาบ หากนายไม่ดึงดาบออกมา นายจะไม่มีเวลาได้ใช้มันอีก ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เตือน หลินฮวงตอบกลับ เขาไม่เคยปฏิเสธความจริงที่ว่าเขาเชี่ยวชาญในทักษะดาบ แต่ทว่าหลายคนก็อยากรู้ หากเขากล่าวเช่นนั้น งั้นเขาก็เชี่ยวชาญในทักษะดาบจริงๆ ฉันคิดว่าเขาไม่เคยใช้ทักษะดาบใดตลอดการต่อสู้สี่สิบครั้ง เขาหยิ่งเกินกว่าที่จะใช้ดาบที่นี่ พยัคฆ์ข้างมองดูอย่างผิดหวัง ไม่เพียงแต่หลินฮวงจะไม่ปฏิเสธในทักษะดาบเขา เขายังปฏิเสธที่จะใช้ดาบ พยัคฆ์ข้างคิดว่าหลินฮวงนั้นกำลังดูถูกเขาอยู่ ไอ้หนู ความอวดดีจะฆ่าแก หลินฮวงรับรู้ว่าทำไมเขาถึงโกรธ แต่ทว่าเขาก็ไม่อยากอธิบาย เขาสามารถเห็นได้ว่าคู่ต่อสู้เขานั้นแข็งแกร่ง หากเขาใช้ดาบจริงๆ มันก็เหมือนกับการตัดสินผลแพ้ชนะไปแล้ว หลินฮวงคิดเช่นนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นพยัคฆ์ข้าง การต่อสู้ระยะประชิดจะแสดงให้เห็นว่าเขาเคารพคู่ต่อสู้มากแค่ไหน ในไม่ช้าการนับถอยหลังก็สิ้นสุดลง ทำให้พยัคฆ์ข้างกลายเป็นข้างจริงๆ เพียงเมื่อการนับถอยหลังสิ้นสุดลง เขาก็พุ่งเข้าใส่หลินฮวงราวกับรถถัง ความเร็วเขาใช้ได้ อย่างไรก็ตาม การวิ่งเป็นเส้นตรงทำให้วิถีของเขาถูกอ่านง่ายเกินไป ขณะที่เขาวิ่ง เขาก็รวมพลังไปที่หมัด พลังควรจะอยู่ที่นั่น บางทีอาจด้วยความสูงเขา ส่วนล่างเขาจึงไม่ค่อยมั่นคง หลินฮวงสามารถเห็นข้อบกพร่องมากมายได้จากพยัคฆ์ข้าง หากมันคือคนอื่นในลานประลอง พวกเขาจะกลัวกับท่าทีราวกับรถถังจนตัวสั่น พลังเขาน่ากลัวมาก เขาพุ่งตรงมาหน้าหลินฮวง หมัดถูกชกตรงมาที่เขา แต่ในช่วงวินาทีสุดท้าย หลินฮวงก็หลบการโจมตีเขาโดยขยับร่างกายเพียงเล็กน้อย พยัคฆ์ข้างสะดุดล้มลงกับพื้น เพียงเมื่อเขาต้องการจะลุกขึ้น เขาก็รู้สึกได้ถึงลมหนาวเย็นจากด้านหลังเขา หัวของเขาถูกกดลงโดยพลังที่ยิ่งใหญ่ ใบหน้าเขาถูกบดขยี้เข้ากับพื้นดิน และถูกบดขยี้โดยพลัง ปัง พื้นสนามประลองกลายเป็นหลุมกว้าง ในขณะเดียวกันหัวของพยัคฆ์ข้างที่ถูกบดขยี้กับพื้นถูกทำลาย จากนั้นหลินฮวงก็ปล่อยมือเขาออกจากหัวของพยัคฆ์ข้าง ปากของผู้ชมล้วนเปิดกว้างเมื่อเขาเห็นชัยชนะของนักดาบอัจฉริยะ บนกระดานแจ้งเตือน พวกเขาทุกคนเห็นถึงการโจมตีของพยัคฆ์ข้าง การหลบของนักดาบอัจฉริยะได้อย่างชัดเจน จากนั้นเขาก็กระโดดตัวด้วยความเร็วสูง บดขยี้หัวของพยัคฆ์ข้างกับพื้น ทุกสิ่งเกิดขึ้นภายในสามวินาที ความเงียบปกคลุมทั่วลานประลองสักพัก จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงปรบมือและเสียงโห่ร้อง ขอแสดงความยินดีด้วย คุณชนะการต่อสู้ คุณสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเดียว คุณได้รับสองคะแนน หลินฮวงไม่มีความรู้สึกใดเมื่อเขาได้ยินการประกาศ คู่ต่อสู้เขาไม่อ่อนแอเลย แม้ว่าผลลัพธ์จะคล้ายคลึงกับคู่ต่อสู้ก่อนหน้าทั้งหมด อย่างน้อยคู่ต่อสู้คนนี้ก็ไม่เคยพ่ายแพ้ ในลักษณะที่น่าเกลียดดังคนอื่น นักดาบอัจฉริยะผู้นี้ไม่อาจคาดเดาได้เลย ชายหนุ่มในชุดคลุมสีทองพูดด้วยท่าทีเคร่งเครียด สำหรับการต่อสู้ถัดไป หลินฮวงก็เอาชนะได้โดยง่าย จนถึงครั้งที่ สี่สิบเก้า ไม่มีคู่ต่อสู้คนใดที่ทรงพลังเท่าพยัคฆ์คลั่ง และหลังจากการฆ่าคู่ต่อสู้ทั้งหมดในการโจมตีเดียว หลินฮวงก็ได้พบกับคู่ต่อสู้คนที่ ห้าสิบ ของเขา การชนะ ห้าสิบ ครั้งต่อเนื่องถือเป็นเกียรติอย่างมากในลานประลองนักล่า มีคนไม่มากที่ไปถึงจุดๆนั้นในทุกปี มีน้อยกว่า สิบ คน แม้จะรวมนักสู้ตั้งแต่ชั้น หนึ่งถึงเก้า การชนะ ห้าสิบ ครั้งนั้นเป็นเรื่องยาก และเมื่อถึงคู่ต่อสู้คนที่ สี่สิบเก้า ระบบจะไม่ทำตามวิธีการจับคู่ปกติอีกต่อไป มันจะเลือกคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังในฐานะนายทวาร นายทวารจะถูกเลือกจากเหล่าคนที่อยู่ในร้อยอันดับแรก อย่างไรก็ตาม โดยปกตินักสู้จะถูกเลือกจากอันดับที่ต่ำกว่า ห้าสิบ มันหายากที่ ห้าสิบ อันดับแรกจะถูกเลือกให้เป็นนายทวาร ขณะที่ระบบกำลังจับคู่ต่อสู้คนที่ ห้าสิบ ให้หลินฮวง ผู้ชมก็เริ่มมองลานประลองโดยไม่กระพริบตา ในไม่ช้าการจับคู่ก็เสร็จสิ้น และคนคนหนึ่งก็ถูกส่งมาในลานประลอง ผู้ชมรู้สึกทึ่งกับการปรากฏตัวของคู่ต่อสู้เขา